สวัสดีครับ พี่น้องปองปายทุกท่านทุกคนนะครับ
มาเลยครับ
มาวันนี้ครับพี่ มาวันนี้ครับพี่
ก้าวกำเลยกลมได้มันเนาะ
มีเมนูใหญ่ๆปูทะเลมาจากโวกโววันนี้เลยครับผมอ้าวสุดยอดมาพี่น้องกินด้วยกันมา
มาเลยครับ
ของก้าวกำเลยกลมได้นี่นะ
พี่น้องมาเลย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  เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่น้อง
มาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
โอ้ยนะมะ
อ่าเลย
ไอ้หน้ามันมาล่ะ
เอาเลย
กินหลายคนไม่เหงาพี่
เดี๋ยวก็มันถึงเนาะ
กินกับเขาอร่อยมาก หลายคน
อันไหนไปฮะ
เอากับกวดนะครับ
อ่ะมือไหนเนาะ
ครับผมมา
มาขายเตี๋ยวอย่างนั้น
เออผัดเจียวดิ
อร่อยมากครับ
กราบ
มาครับ สุดยอดแล้วครับ
เทียบกินอันบนนั้น
กำใหญ่ๆอะพี่
อาลูก
สุดยอดมาหลายคนพี่มาหลายคนครับ
ที่ทางนี้จะเป็นกำเชียงอะไร
เรียกกันกินอร่อยครับ อืม
ผัดเจียวเจียวเอ๊ะ
อืม
เออมือนั้นเยอะ
อืมมันก็ไปทางกระบอกอะไร
มือเท่ากินทุนเยอะ
อ่า
อะไรเอ๊ะ
เป็นทางอ่ะ
อาลูกพี่น้องมาเลยครับ
ไม่มีตู
นี่มันโดน
กินเชี่ยๆก้าวก็จะที่
โอ้ตัวครับ
อืม
มันมีเนื้อลูก
อากาศตุ้มยัน ตัวบินหนละ
เดี๋ยว มันมีเนื้อเออแต่กินทั้งมัน
เหงานั่นเลย
กินตังแต่ก็
สิ่งไหนเลย มาพี่น้อง โอ้ยอาลูกเนื้อเยอะมากครับ
มาเลย
ช่วยนะช่วยนะช่วยนะไม่ได้ตกอ่ะ ไม่ได้นั่งอ่ะ
ยังอ่ะ เออเจีเออไปได้โนเจีแล้วมั้งจ้ะ
ไม่ได้นั่งอ่ะไม่ได้นั่งอ่ะ นะไม่คนนั่งเอาคนนั่งอ่ะ
อืม
พ่อพี่น้องก็ต้องชี้มันนั่นน่ะ
จะเหนือนั่นน่ะ
เออเออ
โอ้น้ำปูในมีน้ำนะแม่
มันมีที่สองคนอ่ะ
แค่มาเตรียมเอามาผัดคุณเวียผัดคุณ
มาครับผม ปูทะเลครับ
นี่แม่มัน
อาลูกอร่อยมากครับ
โอ้ยพี่หลายคนครับ
ปัดปื้อปื้อปัด
แต่กินทั้งมันอะไรทั้งมัน
หลายคนหลายคนครับผม
ในมีหมอ
ปื้อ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 เอาละ
มันเนื้อมันอ่ะ
เจ๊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 ก็ไม่อีกอ่ะ อะไรมาใจเนี่ยแต่เอาไปกินเนี่ย
คือไอ้ล่ะหมดสิ มันถึงขั้วมันรู้
มาเลยครับมาเลยครับ
นี่มันเคยกินเลยนะเนี่ย มันเอามาผัดมีขามาเลยนะ เออวันที่ไหนอะเจอก็ไม่ได้เจอ
อาลูกลูก เยี่ยมดี
ปืนห้องให้เนี่ย
พี่น้องปองไป
ไปไป
ต้องคือตั้งแต่ชื่อเวลาตั้งนั้น สีขาว ใน พี่น้องของที่ให้ไปส่งมากันด้วย เย็นน่าเย็นเขาก็ชื่ออันมันเมียงขาเอิญซ้ำ
สงขลาเนาะพอมี ปูทะเลออกมาจากวอดีมาหนีแทนนะครับ ถ้ามีปูทะเลออกมาจากวอเดี๋ยวมามีคลิปใหม่นะครับอ่าแค่นี้ก่อนครับผม อ่ากินหลายคนมันก็หมดเร็วจังเลยพี่มันก็หมดไปแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมเลยนะครับ ครับผม